พวกเราหมายเลขหนึ่ง พรรคเพื่อรบ พบเพื่อพัฒนาปฐมวัย
พวกเราจะไม่ขอสัญญา แต่จะพัฒนาด้วยการกระทำ
สวัสดีครับ กระผมนายอนุชา พิมตา ผู้ลงสมัครประธานสาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย หมายเลขหนึ่ง ครับ พรรคเพื่อรบพบเพื่อพัฒนา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปณดาทองพศรี
ดิฉันนางสาวชนทิชาโพไทยสงฆ์ค่ะ พวกเราตำแหน่งรองประธานค่ะ
นโยบายพรรคของเรา หนึ่ง เราจะจัดกิจกรรมที่มีศักยภาพและส่งเสริมบุคลิกภาพของพี่น้องสาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย ให้มีสุขภาพกายและใจที่ดี มีระเบียบวินัย สอง เราจะมีกล่องแลกเปลี่ยนอุปกรณ์ในการทำสื่อสำหรับพี่น้องปฐมวัยทุกชั้นปี เพื่อนำมาแลกเปลี่ยนสิ่งของกัน สาม เราจะจัดกิจกรรมสานสัมพันธ์น้องพี่หรือรับน้อง เฟชชี่ไนท์ วันปีใหม่ กีฬาสี แบบใหม่ที่มีกิจกรรมที่สนุกสนานมากยิ่งขึ้น สี่ เราจะมีการจัดตั้งเพจคณะกรรมการปฐมวัย เพื่อเป็นศูนย์กลางและแหล่งเรียนรู้ให้กับพี่น้องปฐมวัยทุกคน สามารถแชร์หรือโพสต์เนื้อหาที่เป็นประโยชน์ต่อสาขาเราได้ ห้า สานงานต่อรุ่นพี่หรือกิจกรรมพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมและมีความแปลกใหม่ยิ่งขึ้น
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปฐมาวดียุนไทยสงฆ์ตำแหน่งพิธีกรพิธีการค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรจนาพนมใหญ่ ฝ่ายเหรัญญิกค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุธิธรชูจิต ฝ่ายเลขานุการค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอมรินทร์คองเอี่ยม ฝ่ายเอกสารค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัชดาอ้วนคำพา ฝ่ายกิจกรรมค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐวรรณม่วงแก้ว
กับผมนายกรกฎอุปจันทร์
พวกเราฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวทิพวรรณชมโคนอยู่ฝ่ายปฏิมาคมค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนิกาสวิหกฝ่ายโสตค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวกัญญาณัฐประวัติเสนาค่ะ
ดิฉันนางสาวนุชิดาทองถินค่ะ
ดิฉันนางสาวขันจิราทุ่งไทยสงฆ์ค่ะ
ดิฉันนางสาวชินนางไปเจอค่ะ
พวกเรา
คณะกรรมการค่ะ
อย่าลืมพวกเราหมายเลขหนึ่ง